อาชญากรรมต่อคนเกาหลีในกัมพูชาเยอะจนน่าตกใจ ทำให้คดีเสียชีวิตปริศนาของ BJ อายอง ถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้ง BJ ย่อมาจาก Broadcasting Jockey หมายถึงผู้จัดรายการหรือผู้ถ่ายทอดสดผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปถึง สอง ปี แต่ความจริงของคดีก็ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างชัดเจน จนถึงปัจจุบันค่ะ ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวในวงการบันเทิงระบุว่า BJ อายองชื่อจริง บยอนอายอง ซึ่งเป็น BJ ยอดนิยมที่มีผู้ติดตามกว่า สามแสน คน ได้เดินทางเข้าประเทศกัมพูชาพร้อมกับคนรู้จักเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม สี่วันหลังจากการเดินทางเข้าประเทศกัมพูชา คือในวันที่ หก มิถุนายน BJ สาวถูกพบว่าถูกทิ้งในสภาพที่ห่อด้วยผ้าสีแดง และถูกทิ้งในแอ่งน้ำของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดกันดาล ซึ่งอยู่ใกล้กับกรุงพนมเปญ เมืองหลวงของกัมพูชาค่ะ ตำรวจกัมพูชาระบุว่าสภาพศพของเหยื่อ เช่น การไม่สวมเสื้อชั้นในและสวมกางเกงชั้นในกลับด้าน ทำให้ตั้งข้อสงสัยถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดการข่มขืนทางเพศ แม้ว่าผลการชันสูตรเบื้องต้นจะไม่พบร่องรอยการทรมานภายนอกก็ตามค่ะ พลตำรวจกัมพูชาได้ดำเนินการสืบสวนโดยใช้เบาะแสจากรอยนิ้วมือที่พบอยู่บนผ้าที่ห่อศพของเหยื่อ ผลการสืบสวนนำไปสู่การจับกุมคู่สามีภรรยาคนจีน คือไล่หยวนเซียวอายุ สามสิบ และไช่ฮุยจวนอายุ สามสิบเก้า ซึ่งเป็นผู้ที่เปิดสถานพยาบาลในกรุงพนมเปญ คู่สามีภรรยาคนจีนที่ถูกจับกุมให้การในระหว่างการสอบสวนว่า BJ สาวเสียชีวิตอย่างกระทันหัน เนื่องจากมีอาการชักกระตุกในระหว่างที่กำลังได้รับการฉีดน้ำเกลือและเซรุ่ม ปัจจุบันแม้จะมีการตั้งข้อกล่าวหาฆาตกรรมต่อคู่สามีภรรยาคนจีน แต่สาเหตุการเสียชีวิตและรายละเอียดอาชญากรรมที่ชัดเจน ก็ยังไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างสมบูรณ์จนถึงปัจจุบันค่ะ แต่สื่อต่างประเทศบางสำนักได้รายงานว่า ข้อกล่าวหาที่ใช้กับคู่สามีภรรยาคนจีนที่เป็นเจ้าของคลินิกนั้น คือฆาตกรรมที่มาพร้อมกับการทรมาน และเนื้อหาดังกล่าวได้รับการยืนยันว่าเป็นความจริงในภายหลัง จากการตรวจสอบบันทึกการเข้าออกประเทศ พบว่า BJ สาวได้เดินทางไปเยือนกัมพูชาหลายครั้ง ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่เธอยังคงทำกิจกรรมเป็น BJ อยู่ประจำ แต่มีรายงานว่าแม้แต่คนรู้จักใกล้ชิดของเธอก็ไม่ทราบวัตถุประสงค์ที่แน่ชัดของการเดินทางไปกัมพูชาในแต่ละครั้ง คนรู้จักคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ในเวลานั้นว่า ถึงแม้ว่าเธอจะมีเหตุผลบางอย่างถึงได้ไปกัมพูชา แต่ทำไมต้องเป็นกัมพูชาด้วย พูดตามตรงมันยังคงเป็นเครื่องหมายคำถาม เครดิต เอ็ม บี เอ็น เครดิตสไตล์ Candice R ขุนส่งยีลาที่ร่ำลือกันอยู่ในหมู่แม่แม่เกาหลีว่าเป็นยาเรียนเก่ง หน่วยงานรัฐสั่งตรวจสอบพิเศษการขายผิดกฎหมายค่ะ กระทรวงความปลอดภัยทางอาหารและยา เอ็ม เอฟ ดี เอส ดำเนินการตรวจสอบพิเศษการโฆษณาที่ไม่เหมาะสมทางออนไลน์ ก่อนการสอบซูนึงค่ะ ซึ่งการสอบซูนึงการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นการสอบที่สำคัญที่สุดในชีวิตของนักเรียนเกาหลี ใกล้เข้ามาแล้วเหลือเวลาไม่ถึง หนึ่ง เดือน วันนี้ สิบหก ตุลาคม กระทรวงความปลอดภัยทางอาหารและยา เอ็ม เอฟ ดี เอส ได้ประกาศว่าจะดำเนินการตรวจสอบพิเศษการโฆษณาที่ไม่เหมาะสม และการขายผิดกฎหมายเกี่ยวกับอาหารและยาสำหรับนักเรียนสอบทางออนไลน์ ก่อนการสอบวัดความสามารถทางวิชาการเพื่อเข้ามหาวิทยาลัย ซูนึงประจำปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ยาที่ลักลอบมาโฆษณาว่าเป็นยาเรียนเก่ง ส่วนใหญ่คือยาสำหรับรักษาโรคสมาธิสั้น เอ ดี เอช ดี Treatment Drugs ซึ่งมีสารออกฤทธิ์ทางจิตประสาท เช่น เมทิลเฟนิเดต หรือแอมเฟตามีน การใช้ยาเหล่านี้โดยไม่มีใบสั่งแพทย์และสำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นโรค เอ ดี เอช ดี อาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อสุขภาพ และเป็นการใช้ยาเสพติดทางการแพทย์ที่ผิดกฎหมายค่ะ กระทรวงความปลอดภัยทางอาหารและยา เอ็ม เอฟ ดี เอส เปิดเผยว่ามาตรการนี้จัดทำขึ้นเพื่อสกัดกั้นการโฆษณาที่ไม่เหมาะสม และการขายผิดกฎหมายที่ใช้ความวิตกกังวลของผู้ปกครองและนักเรียนเป็นเครื่องมือ โดยใช้ข้อความต่างๆ เช่น เพิ่มความจำ อาหารเสริมสำหรับนักเรียนสอบหรือยาเพิ่มสมาธิ บนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์และโซเชียลมีเดีย ความเข้มงวดเป็นพิเศษกับการโฆษณาที่ไม่เหมาะสมในหมวดอาหาร จะมุ่งเน้นการตรวจสอบการโฆษณาที่ทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดหรือสับสน ว่าอาหารทั่วไปเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการโฆษณาเกินจริงหรือเป็นเท็จ โดยอ้างสรรพคุณที่ไม่ได้รับการรับรอง เช่น การใช้คำว่าปรับปรุงความจำ เพิ่มสมาธิ ลดความตึงเครียด สุขภาพสมอง หรืออาหารเสริมสำหรับนักเรียนสอบ จะถูกจับตามองเป็นพิเศษค่ะ นอกจากนี้โพสต์ออนไลน์ที่ส่งเสริมการจำหน่ายการจัดจำหน่ายการเสนอขายหรือการแบ่งปันที่ผิดกฎหมายของผลิตภัณฑ์เมทิลเฟนิเดตซึ่งเป็นยาสำหรับรักษาโรคสมาธิสั้น ก็เป็นเป้าหมายหลักในการปราบปรามด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์เมทิลเฟนิเดตจัดเป็นยาควบคุมเฉพาะที่มีส่วนผสมของสารเสพติด ผู้บริโภคจำเป็นต้องได้รับยาและใช้ยาภายใต้คำสั่งของแพทย์เท่านั้น และต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากหากใช้ยาในทางที่ผิดๆ หรือใช้เกินขนาดอาจก่อให้เกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงได้ค่ะ กระทรวงความปลอดภัยทางอาหารและยา เอ็ม เอฟ ดี เอส เปิดเผยว่ามีแผนที่จะใช้มาตรการอย่างเข้มงวด โดยจะระงับการเข้าถึงโพสต์ผิดกฎหมายที่ถูกตรวจพบอย่างรวดเร็ว และจะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการลงโทษทางปกครองต่อผู้กระทำผิดด้วยค่ะ เครดิต Insight เครดิต สไตล์ Candice R